สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานตอนล่าง จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมื้อนี้ก็มาพ้อกันในบ่ายวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่กสิพาพี่น้องไปติดตามลักษณะอากาศของบ่ายมื้อนี้ค่ะว่ามีลักษณะอากาศเป็นแนวใดแน่ ค่ะปัจจัยที่มีผลต่ออากาศมื้อนี้นะคะ ก็คือมีร่องมรสุมค่ะบริเวณประเทศเมียนมา ลาว และเวียดนามนะคะ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ค่ะ ประกอบกับมีลมตะวันตกเฉียงใต้นะคะพัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทย ลักษณะแบบนี้ค่ะเฮ็ดให้บริเวณภาคอีสานตอนล่างของเฮามีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นค่ะ ค่ะมาเบิ่งการคาดหมายลักษณะอากาศของมื้อนี้นะคะ บริเวณภาคอีสานตอนล่างของเฮามีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดมุกดาหาร นครราชสีมา บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีค่ะ ส่วนลมนะคะ เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดของบ่ายมื้อนี้นะคะ อยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้ามื้ออื่นนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ต่อไปมาเบิ่งการคาดหมายลักษณะอากาศเจ็ดมื้อข้างหน้าค่ะ ระหว่างวันที่ สี่ถึงเก้า สิงหาคมค่ะ บริเวณภาคอีสานตอนล่างของเฮานะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ ลมก็เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นนะคะ อยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ ติดตามข่าวสารจากศูนย์อุตุนิยมวิทยา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของเฮานำมื้อนี้กิษดาวงศ์สวัสดิ์ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนพ้อกันใหม่มื้อหน้ามื้อนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน